They'll understand you soon, it won't be long. Keep on, keep running. Running and running.
ไม่ตายอะไรวะ คอสสองมาสองตี้ยังยิงยังไม่ตายยังไม่ตายอะไรบอกว่าอะไรพี่
โอเคแม่งปากดีด้วย มันไม่รู้ว่าเป็นตี้เรานี่
ยูโดค่อยๆยูโด
บ้านเป็นรูหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาดิแม่งผมว่ารวมเหอะรวมว่ะรวมดักเลย รวมสู้เลยว่ะมันเลทกันอยู่นี่
แตกครับพี่มันเป็นรูแล้วอ่ะ
ไปรู้แล้ว
ยูโดมานี่ยูโด
เออเออเดี๋ยวรอมันเลทเสร็จเดี๋ยวรอมันเลทเสร็จ ยูโดดูศพมันดิศพมันยังอยู่ปะมาแล้วแล้วเหรอ
ลงเหนื่อยว่ะ หมุนขึ้นหาย
ไหนอะรูบ้านมันอะไม่เห็นมีรูเลย เดี๋ยวสองแม็กเองว่ะ
ยูโดไปไปทางซ้ายมือให้หน่อย
พี่เห็นพี่พี่ชื่อมองไปดิ มองไปดิมันจะเห็นบ้านเป็นรูเลยอะ
บ้านเป็นรูเหรอ
เห็นไหมพี่ลองดูดิ
เอ่อยูโดไปไปทางซ้ายหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยงั้นงั้นเข้าได้เข้าไปดักเลยดักดักตรงทางออกรูอะ
ผมนะมองผมเป็นรูเลยนะ
ดักห่างๆหน่อยนะอย่าดักใกล้เดี๋ยวโดนสไนสอง
ชั้นนอกว่ะชั้นเหล็กหรือชั้นอะไรบ้านชั้นนอกแตก
เอามาลุยกับมันได้สองสามทีอ่ะ
ทุกคนผมว่าจังหวะนี้ต้องเอาต่อแล้วว่ะ
ถ้าเกิดได้งัดอ่ะงัดไม่ได้นะ fame point ผมร้อยเดียว
คุณอาร์มไปไหนอะ
นี่ผมอยู่ด้านรอบๆบ้านมัน
ไปดักรูไหม
ผมอยู่ใกล้มากเลย
ยูโดดันเข้าเข้าอีกได้ปะดันเข้าอีกได้ปะ
พี่ผมผ่านไปเรื่อยๆเราจะไป
อ่า
โจอยู่ที่เดิมปะ
ย้ายมาทางคุณอุ้มเมื่อกี้นี้แต่คุณไอ้คุณอ้ำ
ใครคือคุณอุ้ม
คุณอ้ำมาเลย หายไปไหนแล้วไม่รู้อ๋ออยู่นี่
พี่จะมาซ้อนใช่ปะ
ผมจะไปผมจัดของอยู่
สรุปกระเป๋าไม่ต้องเอาไปแล้วนะ
เดี๋ยวรอคุณตินกับคุณบิ๊กมาเดี๋ยว
กระเป๋าพลิกล็อกอ่ะ ไม่เอาไปแล้ว
เอ้ยต้องผม
เอามาก็ได้ครับเอามาเลยเอามาด้วยเลย
ต้องผมมีรถ
ใช่ไหมโอเค
รถหนึ่งคันนะหน้าผมที่ ดับเบิลยู มีรถหนึ่งคัน
โอเคโอเคเดี๋ยวงัดรถคันนั้นแหละ
แดงแดง
เดี๋ยวงัดรถคันนั้นแหละเดี๋ยวดักรถคันนั้นแหละอยู่ตรงไหนนะยูโด
ผมไปเสริมแล้ว
ที่
เอาฝั่งฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวเราจะสีแดง
เอาคันนั้นแหละเอาที่งัดมาด้วย
เอ่อจะมา
รอบรอบเลย เฮ้ยของมันชัวร์เลยมันต้องขี่มา
ดู
ใช่ใช่
ดูรอบๆมีธงปะดูรอบๆมีธงปะ
ขอขอคนเลดขอคนเลด
เราจะไปจัดการคนเลดใช่ไหม
ใช่
ดูรอบๆให้หน่อยมีมีธงปะอยู่เดี๋ยว
แล้วก็แล้วก็ไปตลบหลังบ้านอีกทีนึงรอมันเลดเสร็จอะ เข้าไปเลดบ้านอีกทีนึง
เราไม่รู้ว่ามันเลทได้หรือเปล่า
กระจายพี่กระจายกันอยู่อยู่รวมกันไหม
ไม่ไม่
เลทได้เออเราดักได้
เอ่อยูโดเดี๋ยวเราวิ่งไปฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งเห็นเห็นฝั่งหินนู้นนู้นปะ
เช็คก่อนพี่เช็คก่อนมันมีคนไหมล่ะมีเจ้าของไหมที่นั้นอ่ะ
ทิศ W เหรอ
เจ้าที่หรือเปล่า
W เหรอยูโด
ไอพี เอ ดับเบิลยู
S W โอเค
W นะพี่มองไปประมาณบ่ายสามอ่ะ หน้าเสร็จ
บ่ายสาม สิบสามสิบ สิบห้านาฬิกา บ่ายสาม
<laughs>
<laughs> ชอบชอบ
นี่เหรอนี่เหรอ
ซื้อเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตับมาจริง
รถใครวะ
ยูโรไป วิ่งวิ่งฝั่งนู้นยูโร สภาพรถเป็นไงบ้างครับ
สภาพดีสภาพดีพี่
สภาพดีมีล็อกไหม
ไม่มีก็ขโมยกลับบ้านแม่งเลย
เดี๋ยวเช็คให้ดูให้หน่อยนะ
เตะยางด้วยนะครับเตะยางด้วย
ถ้ามันล็อกก็เตะยางเลย
รถ
เตะยางแตก
รถล็อกรถล็อก
เตะยางเตะยาง
รอบเมื่อกี้แม่งเราไม่ได้ยิงยางว่ะโอ้โหเสียพลาดที่ไหน
ยังไม่
ล้อมันขึ้นค่อยยิงผมงงเลยแทนที่จะยิงก่อนมันขึ้น
ยังไม่จบ
เตะล่าหนึ่งยาง
มีคนไม่จบวะ
ไม่เมื่อกี้แล้ว
ใครขยับอ่ะคุณอาหมอเมื่อกี้
ที่เตะยางและยางแตก What the fuck
มันแตกจริงโจ้พวกพี่เพิ่งค้นพบ
เอ่อ มีใครมีที่ซ่อมปืนไหมปืนผมยิงแจมมากเลยอะ
พี่ไม่ซ่อม
เดี๋ยวผมเอาไปให้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปให้อันนึง
พี่ไม่ซ่อมมา ปืนมันต้องเต็มร้อยตลอดปลดออกศึกพี่
เอาของกระสุนเอฟ
ยังยัง
สิบหก ด้วยนะคุณบิ๊ก
ยังไม่ออกจากบ้านได้ไหมฮะ
เอ็ม สิบหก สองแพ็คพอละ
ยังยังอยู่บ้านกำลังจะออก
เอาคุณบิ๊กเอาเอาเอาลังลังปืน เอ เค กับไอ้ scope พี สองสองอะไรมาให้หน่อยดิ
ได้
ไอ้
scope นี้ยิงยากอะ
เปิดระเบิดไม้ผมอะ มันกลับมาแล้วนะ ขยับของอันหนึ่งแล้วแม่งโผล่มาเฉย
เก็บเก็บไว้เก็บไว้ในตัวก่อนก็ได้ครับ เอาวางดักถนนเนี่ยเส้นเนี้ยเส้นเส้นหนึ่งอะวางไปเลยครับ
ไป ติน
ไป
เราผมพร้อมแล้ว
หูคุณอาร์มเสียงอ๋อ
ที่เราเล่นเราเล่นซ้อนดีกว่าหน้าหลังเลยแบบจะมีตัวโคบตัวหนึ่งอ่ะ
เอารถออกเลยเอารถออกเลยฮะ
เหมือนที่มันเล่นกับเราอ่ะพี่ใครโดนมาปิ้งช่วยกันอ่ะ
ช่วยกัน
สวยเลยอะ
นี่ช่วยกัน
เอา รถน้ำเงินใช่ไหมฮะ
เอาที่เอาที่ซ่อมยางมาด้วยนะเผื่องัดได้จะได้ซ่อมยางขับไปเลย
ซ่อม
เอาไม่มีคันนี้ไม่มี
คันนี้ คันนี้ไม่มีล็อก
ยืม ยืมนะครับ
เอาเอารถตำรวจไปไหม
ได้ได้ได้
คุณบิ๊กขับรถกระบะดำกลับแล้วใช่ปะ
คุณบิ๊กขับเลยน่าจะดูช่ำกว่า
โอ้ของเต็มเลยผมไม่ได้ขับกลับผมตายผมตาย
งั้นถอดล็อกมาก่อนได้ไหม
อ๋อ เออโอเคเดี๋ยวผมถอดรถคันนี้ไป
แล้วมันยิงใคร
เอามามามา
เดี๋ยวผมเอาที่ซ่อมยางคันนี้ไป
เอาที่ซ่อมรถติดไปด้วย
ซ่อมรถเหรอ
มันทำบ้านบั๊กเหรอ
ใช่ใช่ไอตี้ที่โดนเลททำบ้านบัก
ใช่
แต่มันยังไม่แตกหรือเปล่าแตกป่ะพี่
นี่ห้องนอนผมห้องนอนเพื่อนมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ขาที่ซ่อมรถ
ที่ซ่อมกับที่ซ่อมรถกับที่ซ่อมยาง ที่ซ่อมรถโอเคพร้อมไป
ที่ซ่อมยางดีใส่ไปแล้ว
โอเคไป
แต่เอาไปอีกก็ได้ อย่าปิดประตูฮะออกมาแล้ว เฮ้อ อ่าชิบหาย อากาศร้อนเหลือเกินเธอเปิดเธอเมียแดก
<laughs> มันเงียบไปเลยอะตอนเนี้ย
เลยอะ
เมื่อกี้ยิงกันอยู่
แต่พี่ระวังนะระเบิดตรง
เคลียร์ของอยู่เปล่า
ไม่ถึงนะไม่ถึงห้านาทีอะ
เคลียร์ของกันอยู่เปล่าเฮ้ยคุณโจ้คุณโจ้
พี่เด้อพี่
เอากับระเบิดไปวางเส้นเดิมเลย
ผมวางระเบิดตรงตรงใต้ต้นไม้ระวังนะพี่ ทางไปแซดศูนย์นะแซดหนึ่งแซดศูนย์นะ
เฮ้ยผมเห็นคนวิ่งมาที่รถ
โอเคโอเครอรอรอเตรียมเตรียมเตรียม
ไม่ใส่เสื้อผ้า อ่า มันมันยก
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงคุณเลยตรงคุณเลย
ที่ไหน
ยิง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 
หลังต้นไม้เห็นปะ
ตายตายตายแบงค์ซ่าแบงค์ซ่า
ตายแล้วมั้ง ที่แซดศูนย์ ได้ฟิล์มเมื่อไหร่พี่
แบงค์ซ่าคนที่ไปปากแซบกับเขาอยู่ใน Discord นี่หว่า
เอาดักรถมันเรายิงรถมันแม่งให้หมดเลยอ่ะดูแม่ง
แม็กผมหมดแล้วนะ
แต่ผมอยู่หลังให้แต่ผมดูผมดูหลังให้ได้อะ
คุณพี่คุณพี่ขอแม็ก เอฟ สิบหก สักสี่แม็กอะ
เอาเอามาแล้วเอาอุ้ยไม่ทันแล้วออกมาแล้วออกมาสอง
โอเคโอเคสองก็ได้
เฮ้ยทีนี้มันก็รู้ว่าดีว่าตรงรถ
รู้มันก็เหมือนเมื่อกี้เราดักรถมันมันยังไปปากแซบเลยพี่เรายิงไม่ตายมันบอก
ใช่หมายถึงว่าบ้านบ้านบ้านอะไร
ปากดีเหรอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
ถ้าเรายิงไม่ตายจริงแม่ง
คุณโจวางระเบิดแล้วใช่ปะคุณวิกตอนมาเอ้ยคุณเออคุณวิกตอนมาระวังระเบิดนะข้ามถนนนะดูระเบิดตรงถนนดี
เงาต้นไม้มีลูกหนึ่งแล้วผมใส่ไป <laughs> พี่มีระเบิดอีกป่ะยัดไปลงรถมันอะตรงประตูทางเข้าอะ
หน้าผมหน้า
ๆยิงได้ยิงยิงได้ยิงผมดักรถอยู่
เห็นละเห็นละ
ทิศไหนอะ
อ่า
ยิงได้ยิงเลยยิงได้ยิงเลย
เฮ้ยผมโดน
เฮ้ยมันมันมันไหนวะอยู่ข้างหลังป่ะในพุ่มเหรอ
มันจะกลับมันจะกลับมาเอารถ อยู่ไหนอะเอ้ยปากดีเห็นป่ะเห็นป่ะยิงดิยิงดิยิงดิตรงต้นไม้คุณซิกเห็นป่ะ
ตาย
ไปทาง W แล้ววิ่งอ้อมไปทาง W
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปืนปืนเป็นไรเนี่ย สองตัว
ได้แล้วหน้าผม
เฮ้ยสองสอง
ข้างในอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งผมตาย
ไม่รับแล้วไม่รับ
เอ้า ไอ้เหี้ยโดนหลังยิงว่ะ
ชิบหายแล้ว เราหาที่จอดดีๆแล้วล่ะคุณบิ๊ก
มันจะกลับมาเอารถ
โอ้ ที่ผมโดนอยู่ตัวป่ะ
ในพุ่มในพุ่มในพุ่มพี่ในพุ่ม
เฮ้ยทำไมผมลงรถไม่ได้วะ
พี่ผมโดน snipe Barrett ยิงตาย
ตายหมดเลยเหรอ
เฮ้ยผมลงรถไม่ได้ผมต้องออกเข้าใหม่ บั๊กเหี้ย
โจโจโจ
ต้องพึ่งสองคนที่เหลือแล้ว
ปืนปืนขัดปืนขัด
งั้นตีนเอากระ
โดน Barrett ยิงตาย
กระเป๋าที่ใส่ไอ้อุปกรณ์
ไว้ในรถก่อนก็ได้ครับไว้ในรถก่อน
เนี่ยมาไว้ในรถก่อนโอเค
ของของที่เอามาให้ไว้ในรถก่อนหมดเลย
โจโจอย่าเพิ่งยิงวิ่งอย่าเพิ่งวิ่ง โจยิงตายปะ
ทำไมคุณโจ้เงียบไปเลยวะ
ตายสองตัวครับ
ฮะ
มันมาสองตัวเองพี่
ตายสองตัว
ตรงรถตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
โอเคโอเค
ตรงรถไม่มีใครแล้วป่ะครับเหลือเหลือตรงไหนตรงเนี้ยตอนเนี้ย ผมถึงแล้วผมอยู่หลังคุณซิก
เอาเอาเอาเอ่อคุณอ้ำเอาเอาเอา เอ็ม เอ็ม พี ไฟว์ ไป
เรื่องผมใส่
มามา
ผมยิงมันไม่ตายเฉยพี่ผมใส่
ไม่ตรงรถไม่มีใครแล้วใช่ป่ะผมจะได้ไปเก็บของที่รถอ่ะ
ไม่มีไม่มีน่าจะตายแล้วมันมาสอง
อ๋อ นั่นจะไปเก็บของที่รถใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีแค่สองจริงใช่ไหมครับผมยิงตายสองแล้ว
โอเคโอเค ผมเห็นผม
ตัวนี้
ผม
ผมวิ่งเข้ารถนะล็อกล็อกดูให้หน่อยนะ
ผมเห็นแค่สอง
ตัวหนึ่งอยู่รถตัวหนึ่งอยู่หน้าผมอะที่
ครับครับ
เฮ้ยงั้นเอาปืน
ตาย
จริงจริงผม
เอ พี ไฟว์ มา
โดน snipe
อยู่ตรงรถใช่ปะขอขอปืนหน่อยครับ
มันมี มันมี snipe อยู่ตัวหนึ่งไหมเหรอพี่
ใช่มี snipe ตัวหนึ่ง
มันยิงผมไป cheating อ่ะ
ไม่รู้อะ โดน snipe ตัวหนึ่งอะแต่ไอตัวที่ผมยิงอะ
ผมเก็บลูกไม่ได้ผมเก็บลูกไม่ได้ผมเก็บได้แค่ปืนมีมีกระเป๋าให้ผม
มันยิงผมไม่ตายเลย snipe
ไป
เก็บปะเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
กระเป๋าอะอ่าแป๊บนึงแป๊บนึง
จุดซุ่มตรงไหนดีๆบ้าง
ผมเลยตรงสุดเลย
อ่าเอากระเป๋าไว้เลย
กระเป๋าไม่มีอะไรนะ โอเค อยู่ตรงรถใช่ไหมตัวหนึ่ง
เช็คเช็คเช็ค
น่าจะเหลือ snipe หรือเปล่า
ไม่รู้อะ ไอตัวที่มันพิมพ์แชทตะแกตัวยิงผม
เหลือตรงรถเหรอคุณคุณคุณโจ้เห็นเมื่อกี้ ใช่ปะ คุณโจ้
ชุดทางชุดทางอ่ะที่รถชุดทางอ่ะใช่ปะ
อะไรนะครับ
ที่รถชุดทางนะ
อยู่ รถอะตายตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงผมตายตัวหนึ่ง
ไม่แล้วที่บอกว่าตรงรถยังอยู่อ่ะยังอยู่อยู่ปะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ตายแล้ว
โอเค เคลียร์
เชี่ยปวดฉี่เดี๋ยวผมวิ่งตามไป
โอเควิ่งตามมานะ
แล้วผมอยู่โคตร
คุณโจ้อย่าเข้ามากระจายกระจายอยู่ดักมันไว้
ผมกำลังขี้อยู่
โอ้ขี้ผมก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เวนี้
สโคปยิงยากมากเลยปืน
ไม่เป็นไรเข้าไปขี้แถวนู้น
แป๊บนะผมขอถือปืนมันหน่อยดิ
ดักนอฟเนี่ย
อ้าวแสดงว่าไม่มีเหรอ
เอเคผมอะใครเก็บได้บ้าง
อ้าวแล้วสไนเหรอวะ
ผมผมไม่ได้เก็บผมไม่ได้เก็บ
ออฟมันเอ้ย
ผมขี้บ้าง
โหของผมพังหมดทุกอย่างเลยว่ะ
แม่งผมใส่เป็นแม็กแม่งมันไม่ตายเฉยพี่ผมยิงอัดรถยิงใส่มันอ่ะ เอาซีแม็กมา
เก็บ เก็บเท่าที่เก็บได้
ยิงอีกตัวอีกตัวยิงอะ
โอ้
ปืนปืนมันอยู่ไหนผมจะไล่เก็บปืนมันกลับไปยัดรถ
ข้างข้างรถตัวหนึ่ง
ข้างรถ
อ่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว ยู เอ็ม พี เอ เอส ว
ผมไม่มีที่อุดหูยิงหูอื้อมากเลย มันจะหลังผมไหมเนี่ย
คุณบิ๊กงัดได้ว่ะแต่ต้องคุมพื้นที่อ่ะ มางัดได้ปะ
ไอตัวจุดพังมันมา
ผม ไม่ได้เอาถุงที่แงะมานะ กระเป๋าแงะ
เปาอยู่ในรถอ่ะ
จะแงะไหม
ผม confirm kill ละ ผม
จะแงะไหมจะได้เอามา
ชื่อไอ ศครีม เอาเอาที่แงะมา
ลินวิ่งกลับ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมกลับไปเอาหาไปหาที่รถก็ได้ จะได้กลับมาช่วยเพื่อนคุม
เดี๋ยวตินจะหลงทางกำลังวิ่งกลับอ่ะ
น่าจะเอา Barrett มายิงแล้ว
เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนเกิน
เอ่ออยู่ตรง
ตรงรถส้มครับ ตรงป่าตรงป่า
บอกว่าเพื่อนไปไหนเรียกมาดิ
แล้วระหว่างนำสี่กับนำเจ็ดแบบคุณบิ๊ก
ตาย โคตรหา
คุณบิ๊ก
ฮะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมแคทแคทไปลง
ผมผมผมกลับรถผมกลับรถแป๊บนึงเอาของไปเก็บ
แคทลง Discord นะ
คุณศพคุณซิกอยู่ไหนวะ
อยู่หลัง
แบ็คตายแบ็คตาย
หกเก้านี่ใครอ่ะยูโดปะ
ตามผมดิ
มันอยู่มันอยู่ตรงยูโดเหรอ
หน้าผมฝั่งนู้น
เฮ้ยมันเล่น snipe
ผมมองไปทางทิศ N ใช่ป่ะ ประมาณสามนาฬิกา
มันเล่น snipe มันเล่น snipe
มันเล่น snipe มันเล่น snipe ผมหลบแล้ว
เสียงดังปิ้ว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 น่ะ
อยู่ที่คุณอาร์มใช่ปะคุณอาร์มตายปะ
ใช่ใช่ใช่มันวิ่งขึ้นหินไปละผมไม่เห็นตัวละ
ศพคุณซิกอยู่ศพคุณซิกอยู่หินยูโดปะ
เออคุณอ้ามคุณอ้ามหินหน้าคุณอ้ามอ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
ไหนวะ
อยู่อยู่หินหลังรถอะศพผมอะ
ถ้าตินควรจะเอากระเป๋าไปดีไหมเนี่ยไปเอาไปตก
ตินตินตินหยุดหยุด
มันดูดของเสร็จแล้วมันวิ่งมันวิ่งออกจากรถแล้ว
อะไรนะบิ๊กนะ
หยุดวิ่งก่อนหยุดวิ่งก่อนเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
โอเค
มันเอารถออกไปแล้วเหรอ
มันมาเก็บ ซี โฟร์ หรือเปล่าวะพี่
หินหน้าผมไหมคุณอ้ามในใน Discord อ่ะ
มันอยู่รถมันอยู่รถ
ผมไม่มีปืนว่ะ
อยู่หลังรถ
วิ่งล่อไหมแล้วคุณอ้ามยิงไหม
ไม่ไม่ไม่ผมผมยังไม่ไปไม่ถึงผมคานไปอยู่ไม่เป็นไรผมไม่รีบผมค่อยๆคานไป
ผมปาระเบิดนะปาระเบิดตายตายสตรอเบอรี่ไอศครีม
สวยสวยสวย
อยู่ไหนวะพี่
ไปทางไหนนำไปเลยตินยังงงทาง
เนี่ยผมนี่ one man
ข้ามฝั่งถนนมา ยูโดวิ่งตรงไปดิวิ่งตรงไปดิยูโดเอออยู่ตรงไปดิอยู่หน้าคุณอยู่ตรงคุณอาร์มอ่ะอยู่ตรงไหนวะ
นี่นี่บนเขาบนเขาบนเขานั่นแหละนั่นแหละ
ตรงนั้นเหรอไหนวะไหนวะยูโด
ใครตายใครตายที่เสียงใครตาย
ผมผมสู้ตายผมผมสู้ตาย
ขอพัก
ตบผมอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะคุณอาร์ม
ใกล้ถึงยังคุณบิ๊ก
ตรงผมตรงผมเนี่ยเนี่ย
ผมไม่มีปืนผมไม่มี
ตรงไหนตรงไหน
หน้าผมเลย
เฮ้ยมันยิงใครยิงอะ
เนี่ยผมพูดได้นี่นี่
ยิงให้ผมยิงให้
ต่อยได้ต่อยแม่งเลย
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ต่อยมันพี่ มีปืนไหม
น็อกน็อกน็อก
ตายแล้วพี่
เฮ้ย
อ่าคุมพื้นที่หน่อย
ศพอยู่ไหนอะ search ศพหน่อย search ศพ search ศพเอาของเล่น
ขอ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 งเว้ย
เดี๋ยวไปกลับไปคุมรถ กระจายกระจายเลยรถอยู่ไหนวะ
อ่า ผมผมโดนยิงข้างๆนะ
ที่ไหนวะ
อ๋อเห็นเห็นเห็นรถละ
อ่าระวังข้างซ้าย
คุณซิกอยู่ไหนอะคุณซิกมากู้ศพยังมันเก็บศพคุณ
ตบผมด้วย กำลังวิ่งมา
ขอปืนนึงดิผมไม่ปืนเลยปืนผมไปไหนวะศพผมอยู่ไหน
ซิกเล่นเหรอ
ดูอะ
โอ้ยไม่ชินพื้นที่เลย
อ่า ผมโดนยิงจากทางซ้ายมือนะเห็นหลังหินหินหลังรถไหม
หินหลังรถตรงไหนวะ
ตัวนี้แหละ
ระยะประมาณห้าสิบเมตรห่างกันห้าสิบเมตรอ่ะห้าสิบถึงร้อย
นี่แหละ ตัวตัวตัวที่ยิง
รอคุณซิกมาเติมดีกว่าถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวผมคุมพื้นที่กันได้แล้วมันต้อง
ตัวที่ ตัวที่ยิง
กำลังวิ่งไป
จัดเซตใหม่มาเล่นแล้วอ่ะเฮ้ยมันจะจัดเซตใหม่มาเล่นนะดูคุมดีๆนะ
ติด เราเข้าพื้นที่ปะทะเราช้าช้า
นี่เหรอศพนี้เหรอ
ศพผมหายว่ะ
มองมองทาง east ไว้นะ
มองที่ไหนนะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงศพคุณซิกนี่ปะ
east east
ตรงยูโรเนี่ย
ชุดพรางปะ
เติมมันเติมมาจากทางนั้นนะ
เออชุดทางเนี่ยแต่ไม่มีปืนนะ ดิ
S S S V D อ่ะชุดพราง
ปืน
S V D
อ๋อถ้ามันอยู่ที่คุณอาร์มคุณอาร์มระวังคนนะ เอส วี ดี ใช่ปะ
ไม่ก็ตัวตัวนี้แหละที่ยิงคุณติ๊กอะ
อ้าวแล้ว เอสวี
ตินติน
ดี คุณซิกหายไปไหนอะ
เราเราสองคนอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้ฮะ
ฮะ
คุณคุณตินกระเป๋าล็อกหน่อยดิ
เนี่ยกระเป๋าอยู่ที่ติน
เอสเอสเอส
มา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 
วิ่งมาเอากันได้ป่ะ
สองกระบอกเอสวีอยู่ที่ผมสองกระบอก
ปืนผมมาดิพี่ขอปืนหนึ่งดิปืนผมไปไหนวะ
จะ เดี๋ยวนะอ้ำอ้ำ
ครับผม
มันจะเอากระเป๋าแงะไปเลยเหรอมันมันยังเคลียร์พื้นที่ไม่ได้เลยนะ
ใช่ใช่มันคุมได้แล้วคุมได้แล้วขยับเข้ามาคุมที่รถเลยรถอยู่ข้างหน้า
โอเคไปไปไปงั้นไปถ้าคุมได้ไป
ไหน ก็มาดิ
มามามากระเป๋า
คุณตินคุณตินซ่อมปืนซ่อมปืนให้หน่อย ที่ซ่อม เดี๋ยวเดี๋ยวฝากเอา scope ให้ไอ้นี่ด้วยนะคุณติ๊กอะ
เอารางมาไหมเนี่ย
เอามาเอามาเอามา
ซ่อมแล้วครับซ่อมแล้ว ตินจะได้ไปหาคุณซิกไหมเนี่ยจริงก็จะเล่น
มามาคุมคุมให้ผมเลยนะผมจะงัดแล้วนะเดี๋ยวงัดเสร็จรีบไปเลยงัดเสร็จถอยเลยเรา
อ่า
อันนี้ละ
เดี๋ยวยังไม่เห็น location รถเลย
เอ้ย
เนินนี้ บ้านจะยิงเราไม่ได้แล้วถ้ามันเติมมาจากทางนี้เราจะเห็นด้วยเราค้ำเราค้ำพื้นที่ให้เพื่อน
จะบอกอะไรให้
พี่อาร์มขอตอนนั้นมาดิ
เมื่อกี้มันไม่ได้ยิงเพื่อนได้ยิงหมด
เราอยู่แถวนี้ใช่ไหม
เอาละโอเคใช่ใช่ใช่เราเล่นมุมนี้เดียว
พี่อาร์ม
มาดีมาดีมาดี
ขอปืนกระบอกหนึ่ง
ก้าวดิ
เวลาแม่งเติมแม่งเติมทางนี้
เมื่อกี้บอกว่าพี่อาร์มไม่มีปืน
มาดีมาดีมาดีเนี่ย
ต่อยต่อยต่อยเหรอต่อยเหรอไม่แย่
นี่แหละ ไม่ไม่เอาเอาแม็กมาด้วย ศพพี่อะมันจะมี เอ เค อยู่อะ ไม่มีใครหยิบเล่นเลยเหรอหน้ารถอะ
ผมหายไปไหนไม่รู้พี่ศพผมเกาะใหญ่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอาเคลียร์กลับเลยพี่ไหนดูดิมีอะไรอ่ะ
ซ่อมยางก่อนนะ
มี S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  V D S V D ทำยางก่อนแป๊บนึง
ซ่อมยางก่อน
ดูให้หน่อยนะ
หยิบของไปแล้วไม่เหรอ
มี